ลูกค้าเนี่ยมันจะมีจริตของลูกค้าอยู่หลักๆอยู่4จริตหนึ่งก็คือ ลูกค้าเนี่ยมันจะมีจริตหลักๆอยู่4จริตหนึ่งก็คือโทสะจริต ราคะจริต วิตกจริต และโมหะจริต ถ้าเกิดคุณไปเจอลูกค้าประเภทวิตกจริต พวกนี้คือประเภทที่ทำการบ้านเยอะ ลูกค้าบางคนรู้เยอะเหมือนจะมาขายเอง บางทีข่าวบางข่าวเนี่ยบริษัทแม่ในประเทศไทยยังไม่ประกาศ แต่นี่ก็ไปสืบรู้จากบริษัทต่างประเทศมาแล้ว
อืม
ในไทยบางทียังไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยนะเขารู้
เออเออเออ
ดังนั้นถ้าเราไม่รู้เราต้องตอบตรงๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปเจอจับโป๊ะแตกมันจะเสียเครดิตไปเลยนะ
เราเจอลูกค้าที่แบบโทสะจริตมันคืออะไรอะ
โทสะจริตเนี่ยลักษณะนิสัยเลยนะ ไม่ชอบลงรายละเอียด ไม่ชอบลง detail
อืม
ชอบอะไรแบบเนี่ยพี่ต้องการใช้ตรงนี้น้องตอบพี่มาให้หน่อยว่ามันใช้ได้ไหมน้องไม่ต้องคุยเรื่องอื่นเอาตรงนี้พี่ต้องการ 1 2 3 ถ้าตอบได้พี่ซื้อ โทสะจริตเนี่ยน้ำเสียงสำคัญครับเสียงเขาจะเป็นน้ำเสียงที่ดัง แล้วพอเวลาคุณไปขายเนี่ยคุณอ้ำอึ้งไม่ได้
อ่า
มันเท่ากับไม่มั่นใจไม่รู้จริงหรือเปล่าพูดแบบในลำคอตึ๊กตักตึ๊กตักในลำคอได้ก็บอกว่าได้ไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้
อืมนี่แสดงว่าเราต้องดูลูกค้าให้ออกว่าลูกค้าเป็นประเภทไหน
ใช่ครับ
จะได้พูดได้ถูกใจท่าน
ใช่อีก2อันเนี่ยคือราคะจริตครับเป็นกลุ่มที่ชอบความสวยความงามผู้ชายก็เป็นนะคนเหล่านี้จะค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเสื้อผ้าหน้าผม
ลูกค้าเรา ถ้าเกิดเราไปหาลูกค้าที่เป็นราคะจริตอย่างที่โค้ชแบงค์ว่าเราเองต้องแต่งตัวแบบ
ครับ ใช่
เนี้ยบไปกับเขาไหมเนี่ย
ต้องแต่งตัวดีครับเพราะพวกนี้เขาจะประเมินคนจากภายนอกแล้วพอเวลา
อ๋อ
คุณคุยกับเขาให้คุณเน้นเรื่องภาพลักษณ์ตรงนี้มันเสริมภาพลักษณ์ไม่เสริมภาพลักษณ์ดังนั้นเมื่อคุณเจอคนประเภทนี้ต้องนำเสนอไปที่การได้รับการยอมรับคุณพี่ครับรุ่นนี้ไม่มีใครมีเลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่มากถ้าคุณพี่ใช้เนี่ยรับรองได้เลยว่าเพื่อนมองกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่เรียกว่าโมหะจริตครับลักษณะงานก่อนนะลักษณะงานของคนที่ทำโมหะจริตจะเป็นงานแบบที่ชอบเป็นงานรูทีนไม่ต้องปะทะคนมากมันจะมีเพื่อนเพื่อนในกลุ่มสมมติเพื่อนในกลุ่มมัธยมเพื่อนในกลุ่มประถมเพื่อนในกลุ่มที่เรียนกับคุณเนี่ยมันจะมีบางคนที่เงียบๆในกลุ่มแต่งตัวไม่ได้หรูหราแต่งตัวอาจจะเฉยๆหน่อยเงียบๆลักษณะของคนที่เป็นโมหะจริตคือคนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่นถ้าเกิดคุณเจอโมหะจริตที่การขายโมหะจริตเนี่ยคนเหล่านี้แคร์คนรอบข้างการที่คุณขายเนี่ยคุณต้องขาย
อืม
เพื่อประโยชน์ของคนรอบข้างคุณจะบอกว่ารถคันนี้ถ้าคุณพี่นั่งคุณพี่จะโก้หรูขายไม่ได้คุณพี่นั่งแล้วคุณพี่จะสบาย
เขาไม่ได้ต้องการความโก้หรูอืม
ขายไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณพี่ซื้อรถคันนี้ไปแล้วเนี่ยคุณพี่สามารถพาแม่นั่งสบายๆไปเที่ยวต่างจังหวัดขายได้
นี่